เพื่อนๆคะ นี่คืออาหารอีสานรสเด็ดนะคะ เมนูของบ้านหนองหินนะคะ ซึ่งพี่สะใภ้นะคะ เอามาให้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาไปไต่แมงกินูนค่ะคุณผู้ชม ไต่แมงกินูนนะคะ ก็ได้มาเป็นแมงกินูนเขียว แมงกินูนเล็กอะ แมงกินูนทองเนาะ เล็กแล้วแมงกิซอนก็มีนะคะ เนี่ย แมลงเนี่ยแมงแคงก็มีคุณผู้ชม ค่ะผสมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น แมงมัน พี่นางเอามาให้นะคะเขาคั่วนะคะ เห็นน้ำคั่วใส่สมุนไพรด้วยนะนี่ใส่ตะไคร้นะคะ ค่ะ ถ้วยนี้นะคะ ก็ แกงไข่ผำนะคะ นี่แกงไข่ผำคุณผู้ชม ใส่ต้นหอมด้วยนะคะ ส่วนถ้วยนี้นะคะ ก็คือ ปลานิลหมกหม้อนะคะ น่าอร่อยไหม นี่ สำหรับกินกับข้าวเหนียวนะคะ อันนี้คือแกงหน่อไม้คุณผู้ชม แกงหน่อไม้ก็ใส่นี่นะใส่จิ้งหรีดด้วย ใส่ ใส่แมงกินูนด้วย ใส่ผักขานะคะ อาหารอีสานนะคะคุณผู้ชม เนี่ยหน่อหน่อไม้อ่อนๆอ่อนๆอยู่นะหน่อไม้สด สับมาจากต้นต้นที่นาของเขาค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาอยู่อีสานแล้วอาหารเยอะแยะไปหมดนี่กินกินแล้วก็อ้วนนะคะคุณผู้ชม นี่คือข้าวเหนียวนะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมากินนะคะ มากินด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณพี่สะใภ้นะคะ พี่สำอางค่ะ ก็มีอะไรก็เอามาให้เลยน้องน้องสาวกินนี่แหละ แล้วก็น้องสาวก็อ้วนอ้วน กินนู่นกินนี่แล้วมันก็อ้วนนะคุณผู้ชมคะ อายุมากขึ้นก็แบบกินอะไรลงไปแล้วมันมันก็ไม่ไง มันไม่ค่อยย่อยมั้งเนาะก็เลยอ้วนเราต้องลด <laughs> ลดอาหารเนาะค่ะ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อาหารอีสานรสเด็ดนะคะ เด็ดทุกเมนูนะคะ ไม่มีใครบอกว่าไม่อร่อยไม่ชอบเลยนะคะเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเนี้ย มันจะมีเป็นฤดูของเขาเนาะหน้าของเขา โอเค ขออนุญาตทานข้าวก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ